วันนี้นะคะพูดถึงหัวข้อ wider responsibilities ก็คือความรับผิดชอบที่กว้างขวางออกไปนะคะ จริงๆก็คือขยายมาจากไอ้ core responsibility นั่นแหละนะคะอ่ะอันที่เราจะพูดถึงวันนี้จะพูดถึง professional conduct นะคะคือการปฏิบัติตนอย่างมืออาชีพนั่นเองนะคะ การปฏิบัติตนอย่างมืออาชีพก็คือทำทุกๆอย่างที่เป็นหน้าที่ที่ควรจะทำเนี่ยอย่างดีที่สุดนะคะ แล้วก็อย่างมีความรับผิดชอบที่สุดคำว่ามืออาชีพเนี่ยไม่ได้แปลว่าเล่นกีฬาเก่ง หรือว่ามีความสามารถอย่างเดียว แต่ต้องมีความรับผิดชอบด้วยนะคะะมาดูสิ่งที่เขาอธิบายว่ามีอะไรบ้างนะคะ Sports leaders should promote participation in physical activity by providing participants with positive values, including playing with the rules of sports นะคะ อันนี้ง่ายๆเนาะ คือผู้นำทางด้านกีฬานะคะ sport leaders เนี่ยควรที่จะนะ should ควรที่จะ promote ก็คือสนับสนุนส่งเสริมนะคะ participation ก็คือ participation โทษทีอ่านผิดนะ หมายถึงการมีส่วนร่วมนะคะใน physical activity คือในกีฬาคืออ่าแปลใหม่นะก็คือผู้นำทางกีฬานะคะควรที่จะส่งเสริมให้มีการ มีส่วนร่วมในกิจกรรมทางการออกกำลังกายเนี่ยนะคะ by providing โดยการให้นะคะ provide participants ให้ผู้เข้าร่วมเนี่ยนะคะ with positive values positive แปลว่าแง่บวกนะคะ value คือคุณค่าคือคุณค่าในแง่บวก คือพูดง่ายๆว่าควรจะต้องทำให้รู้สึกดี รู้สึกสนุกสนาน รู้สึก happy อย่างนี้นะคะนะ including playing with the rules of sports รวมถึงการที่จะต้องส่งเสริมให้เล่นอย่างถูกกติกามารยาทด้วยนะคะ อันนี้ก็คือ professional conduct ที่ควรจะต้องทำนะคะ professional อย่างที่บอกไปแล้วจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าพูดสั้นๆ ก็คือโอเค ทุกคนมาเล่นกีฬาใช่ไหมคะ เล่นกีฬาก็ควรจะเล่นให้ถูกต้องตามกฎกติกามารยาทแน่นอน การเล่นตามกฎกติกามารยาทก็คือการแสดงออกถึงความเคารพในผู้เล่นใช่ไหมคะ แล้วก็แสดงถึงความรับผิดชอบนะคะในสถานภาพที่ตัวเองเป็นผู้เล่นแล้วก็เป็นกรรมการเป็นโค้ชเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ นะอันนี้ก็คือเป็น professional conduct เป็น wider responsibilities อันแรกค่ะ